ดวงของน้องจินนี่ยศสุดามีดาวจันทร์ในดวงเด่นได้เกณฑ์เป็นอุจหรือมหาอุจซึ่งส่งผลดังนี้ 1. มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจอย่างมาก รูปร่างหน้าตามักจะดูดี หรือมีกิริยาท่าทางที่น่าเอ็นดู ใครเห็นก็มักจะเมตตาและอยากช่วยเหลือ 2. มีความมั่นคงทางอารมณ์ ต่างจากดาวจันทร์ในตำแหน่งอื่น ดาวจันทร์มหาอุจจะมีความหนักแน่นทางอารมณ์สูง ใจเย็นมีความอดทนและมีพลังจิตใจที่เข้มแข็ง 3. มีความมั่งคั่งและทรัพย์สิน ราศีพฤษภเป็นราศีแห่งการคลังและทรัพย์สิน เมื่อดาวจันทร์มาอยู่ที่นี่มักส่งผลให้เจ้าชะตาหาเงินเก่ง มีทรัพย์สินพูนทวีและชีวิตมีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย 4. มีนารีอุปถัมภ์มักได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือแม่จะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้หากท่านสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับผม ก็ติดต่อกันเข้ามาในช่องทางต่างๆ หรือดูโพสต์ที่ปักหมุดไว้ก็ได้ครับ สวัสดีครับ